สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศตญา เอียดคง รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดสามศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับการสนทนาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษากับครอบครัวค่ะ ตอนที่หนูเข้ามาเรียนที่นี่ครั้งแรกนะคะ มีความ หนูไม่ได้ชอบเรียนพยาบาลนะคะ สิ่งที่หนูอยากเป็นคือหนูอยากเป็นเกี่ยวกับกฎหมาย เรียนด้านกฎหมาย หรือว่าเป็นทนายอะค่ะในอนาคต แต่ว่าครอบครัวเห็นว่าการเรียนที่วิทยาลัยพยาบาลนะคะทำให้เรามีรายได้หลังเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการงานที่มั่นคง แล้วก็ในระหว่างเรียนนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเสียค่าเทอมเอง เพราะว่ามีทางโรงพยาบาลเป็นคนจ่ายค่าเทอมให้เราอะค่ะ พ่อแม่ก็เลยคิดว่าให้เรียนที่เนี่ยนอกจากจะไม่เสียค่าเทอมแล้ว จบมาเราก็ยังมีงานทำ มีงานที่มั่นคงด้วยค่ะ แต่ว่าตัวหนูเองไม่ชอบสายอาชีพพยาบาล เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะไปดูแลใครสักเท่าไหร่ หนูก็เลยบอกกับพ่อแม่หนูไว้ว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งหนูเรียนพยาบาลจบไปแล้วหนูจะไม่ขอทำงานพยาบาลจะได้ไหม ตอนนั้นก็คือเหมือนกับเราไม่เข้าใจกันนะคะ พ่อแม่ก็เลย ว่าหนูแล้วก็ช่วงนั้นก็เลยไม่ได้คุย แทบจะไม่ได้คุยกับพ่อกับแม่เลยค่ะ เพราะว่า เหมือนเราไม่เข้าใจกัน หนูก็เลย คิดหาวิธีใหม่ที่จะบอกเขาว่าหนูอ่ะไม่ชอบอาชีพพยาบาลจริงๆ แล้วหนูก็ไม่สามารถทำได้จนถึงหนู แก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยบอกเขาว่าถ้าหนูอ่ะจะขอตั้งใจเรียนพยาบาลเนี่ยให้จบ แล้วก็รีบใช้ทุนให้เสร็จ ถ้าหนูมีโอกาสหรือว่ามีทางเลือกอื่นในอนาคตอะค่ะ หนูก็จะไปทำอย่างอื่นแทนอาชีพพยาบาลจะได้ไหม พ่อแม่ก็เลยคิดว่า ถ้าตอนนั้นนะคะ หนูมีอาชีพที่มั่นคงแล้ว หนูอยากจะไปทำอย่างอื่นก็ได้ค่ะ หนูก็เลยเสนอกับเขาไว้ว่า ถ้างั้นถ้าหนูเรียนจบปุ๊บ หนูจะขอไปทำอาชีพอื่นนะ เขาพวกเขาก็พวกท่านก็โอเคค่ะ เขาบอกว่า ตอนเนี้ยเขาให้เหตุผลว่าตอนนี้เราไม่มีทั้งเงินแล้วเราก็ ไม่มีโอกาสในการที่จะไปสอบ มหาวิทยาลัยอื่นๆที่ต้องใช้ค่าเทอมแพงๆในการเรียนนะคะ แล้วอีกอย่างถ้าเกิดหนูไปสอบติดนิติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จบมาหนูอาจจะหางานทำยากกว่าคนอื่นๆ ก็เลยพ่อแม่ก็เลยบอกว่าให้เรียนอาชีพเนี้ยไปก่อน ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเรามีรายได้ที่มั่นคง หรือว่ามีสิ่งที่อยากทำในอนาคต เราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ขอแค่ตอนนี้เรามีที่เรียนที่ดี แล้วก็จบไปแล้วเรามีงานทำก็พอค่ะ เพราะอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่หนูก็ส่งให้หนูเรียนไม่ไหว หนูก็เลยต้องช่วยตัวเองไปก่อนในเรื่องของการแบ่งเบาภาระของค่าเทอม หนูก็เลยพอได้สนทนากันนะคะ ก็ทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้นว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็เป็นห่วงเราในเรื่องของการเรียนหรือว่าการใช้เงินใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่อยากให้เราไปเรียนสิ่งที่ชอบ แต่ว่า อยู่วันหนึ่งเราก็อาจจะเรียนไม่จบเพราะว่าเขาไม่มีเงินจ่ายอะไรค่ะเราก็เลยเข้าใจพ่อกับแม่มากยิ่งขึ้นว่าเหตุผลที่เขาส่งหนูมาเรียนพยาบาลเป็นเพราะอะไรแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงดีในเมื่อเราไม่ชอบอาชีพพยาบาลแล้วการสนทนาที่ดีก็คือการเข้าใจปัญหาของกันและกันค่ะจะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้แล้วก็หาข้อตกลงร่วมกันแล้วก็หาทางออกได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของหนูที่หนูคุยกับพ่อกับแม่ค่ะขอบคุณค่ะ